มาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ผมจะวางกล้องเนี่ยก็ตั้งใจกินเนี่ยผมชอบนี่มากๆบางทีถ้าใส่เนื้อด้วยก็มันจะมีเนื้อด้วย ถ้าใส่เนื้อด้วยรสชาติจะอร่อยกว่านี้เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆที่ปัตตานีกิน
أستغفر الله.
ดีจ้ะตัวเอง
ดีจ้ะตัวเอง
ใช่ดีจ้ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้า ดูผมอยู่ที่ไหน มหาลัยปัตตานี เนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนั้นก็คือเต็นท์ที่เรานอนเมื่อวาน เห็นไหม มีจักรยาน มีอะไรขึ้นมา จริงๆอ่ะ ผมจะนอนห้องอานัสก็ได้ แต่ว่า ผมอยากนอนเต็นท์ มันนอนสบายมากๆ
مسكين هذا الولد مسكين، أنا لازم أدير بالي عليه.
โอเค and then <laughs> แล้วก็ <laughs> ผมอะนะ ตอนนี้มากินข้าวเช้า โอ้มันสมองมันยังไม่สดใส นี่คือข้าวเช้าของสไตล์จอร์แดนนะครับ มีมะเขือเทศหอมมากๆ ดูมีควันขึ้น โอ้โห ผมเปิดประตูมานะเห็น ไม่เป็นไรอานัส เขาจะจับกล้องให้ไม่เป็นไรจ้ะ ดูอันนี้ปลาซาดีนซะ
Oh. Tuna?
ทูน่า นูเทลล่า
Not
น้ำมันโอลีฟ
Za'atar. In English we call thyme, but in Thai I'm not sure.
What's that?
You know, same like oregano. You know, when you eat pizza, you add something, they call oregano.
อ๋อ โอเค got it
So it is same family with oregano.
ประมาณนี้ มันเป็น ingredient เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมจะสอนให้เพื่อนๆดูว่ากินยังไง นี่ก็ไข่ นี่คือนม ผมขโมยของลูกอานัสมากิน
<laughs> No, my son drink natural milk.
Really?
You know,
No.
natural milk is from the
Oh yeah, I got it. Yeah, just stop that. Okay.
<laughs>
<laughs>
Because I believe that natural milk has more benefit than
Yeah, you're right.
others. So we in my family, we decide to make sure that he drink the natural one only. So please go ahead.
يلا
يلا.
ไม่รอแล้ว ผมคิดถึงจอร์แดนมากๆเลยเนี่ย
So no need to make a tea? You wanna eat tea? Tea.
Yeah, please, thanks. No, no, no worry.
Hot tea, right?
Yep.
We don't have ice.
ใครไม่อยากรีวิวนี่ แพง ผมสาบานต่อพระเจ้าเลยเนี่ย ผมคิดถึงจอร์แดนมากๆทุกๆเช้าเราจะกินในนี้ สวัสดี แล้วก็มีอะไรนูเทลล่า มาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ผมจะวางกล้องเนี่ยก็ตั้งใจกินเนี่ยผมชอบนี่มากๆบางทีถ้าใส่เนื้อด้วยก็มันจะมีเนื้อด้วย ถ้าใส่เนื้อด้วยรสชาติจะอร่อยกว่านี้เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆที่ปัตตานีกิน
أستغفر الله. Hold on, it's hot. ماشي.
ดูนี่คือชา ขนาดถ้วยชาเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ผมขอกินก่อนดีกว่านะ โอเคเพื่อนๆคืออานัสเขาไม่บอกว่าเขาบวชเขาบอกว่านี่เขาถือศีลอด แล้วดูดิผมก็งงทำไมเขาไม่กินเขาบอกว่าถ้าเขาบอกผมแต่แรกนะผมจะบอกให้เขาแบบเสียศีลอดแล้วมากินอะไรประมาณเนี้ย โอเค let's go
خلاص؟
Yeah.
Okay, I will mix this to.
เขาบอกเขาจะไปกินตอนเย็นอีกตอนเปิดถือศีลอด โอ้ cool โอเคเพื่อนๆผมขอปิดกล้องก่อนดีกว่านะไว้เดี๋ยวถ้าจะปั่นจักรยานไปยังไงเดี๋ยวผมขอเปิดทีนึงขออยู่กับเขาก็จะเคลียร์อะไรบางอย่างเพราะอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะไปละ ผมต้องจัดของแล้ว เตรียมไปแล้ว ฮัลโหลเพื่อนๆเดี๋ยว ตอนนี้นะผมอยู่ใกล้ร้านของเขาและร้านจักรยานที่ผมจะมาใส่ stand ก็เป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อเนี่ยนะซึ่งผมจะลงแล้วก็จะลากจักรยานไปแล้วก็ทำท่าหมดแรงอ่ะ ผมจะโกหกเขาว่าผมเป็นลมระหว่างทางจะดูนะเขาจะมีปฏิกิริยายังไงแล้วจะดูนะว่าเขาจะ เดี๋ยวเขาดูเราดู
โอ้เอา
พี่ผมเป็นลมตะเกีย
อ่ะจริงเหรอ
ไม่ล้อเล่น <laughs> นี่วางแผนแล้วคุยกับกล้องว่าก่อนถึงร้านพี่เนี่ยจะรุนแล้วก็ทำแบบว่า
ถ้าเป็นลมก็ไม่เป็นไรหรอกพอมีสาวๆมานวดเต็มเลยสำหรับยาซีน
จะดู ไม่โอ้โห สนุกมากพี่แต่ทำเวลาไม่ได้เลยคนเบรกตลอดเลย
ใช่ไหม
คนขอ
พอมีธงไง
ใช่โอเค
โอ้นี่พุกหนักนะเนี่ย
หนักเหรอครับ
ก็หนักนะ
<laughs> น่าจะหนักเพราะเครื่องปรุงทำกับข้าว
นี่คือพร้อมมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมขอน้ำแดงเย็นจากพี่เขา หวานหวาน
ซึ่งกระเป๋าหนักขนาดเนี้ย ใส่สแตนแล้วไม่ค่อยจะอยู่อะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูว่ารวมเท่าไหร่
ได้ครับได้ครับ เออผมก็เอาน้อยนะพี่นะ
ใช่แต่เดี๋ยวเราต้องเลือกว่าสิ่งไหนที่เราไม่ใช้แล้วก็ต้องพยายามซ้อนหม้อมันไปก็มีของเล่นเยอะมากที่จะเอาไปคือทุกอย่างสำคัญหมดแต่ทีนี้เราพยายามใช้ ลูกหนึ่งใช้ได้ทุกอย่างต้มชาต้มอะไรอย่างเงี้ยพยายามหาที่มันซ้อน
ใช่ผมก็แก้วอย่างนั้นถ้าพี่ดูแก้ว K2 อ่ะผมซื้อหม้อเออ
ใช่ มันต้องลดน้ำหนักเราลงหนึ่ง
ผมจะเอาอะไรเออ
ลดน้ำหนัก save แรง safety รถด้วยเพราะ รถที่บรรทุกหนัก
เออ
ความเสื่อมของดุมของขอบล้อของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมก็คงต้องคัดออก
ได้
ว้าว
อันนี้ไม่หวานมาก
ครับ
โอเคงั้นหลอดอยู่นี่นะ
ง่ายๆ รอดอยู่ไหนครับ
นี่
อ๋อ
ดูแล้วสนุกรอแล้ว
อืม
กูดีเที่ยวถามอยู่ เมื่อไหร่ยาตีจะไปเที่ยว
อืม ดูกี่กิโล
เฉพาะใบหลัง19กิโลแล้ว14กิโลกว่า
15ตั้งแต่15โอ้
เฉพาะใบหลัง
แค่ว่าหนักมากเลยใช่ไหมพี่
ก็หนักนะ ก็โอเค
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวบัญชีนะ
โอเค ผมจะไปกดเงินที่ธนาคารกรุงไทยมั้งนะแล้วก็เดี๋ยวหาข้าวกิน ยืมจักรยานพี่เขา ว้าวดู ผมเอาซุป เครื่องใน ผมเอา เนื้อทอดกระเทียมไข่เจียวจานหนึ่งแล้วก็ซุปเครื่องในถ้วยหนึ่ง
มีไม่ได้มีซุปหาง
แบบไหนครับซุป
ใน ไม่มี หาง
โอเคเอาซุปหาง กินตรงนี้นะครับ ผมหิวมากกินเยอะสั่งเยอะมาก ว้าวมาแล้วไข่ เดี๋ยวรอเขาเสิร์ฟ ผมชอบ ซุปกระดูก มาสิ นี่ไข่เจียวซุปกระดูกซุปกระดูกว่าซุปหางซุปหางก็นี่ อร่อย อาจจะเป็นเพราะผมหิวด้วยแต่มันอร่อยจริงนะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน หลังจากนี้ผมมีอะไรบางอย่างต้องทำ ผมอาจจะต้องกลับบ้านคืนหนึ่งด้วยซ้ำอาจต้องกลับบ้านวันหนึ่งเพราะว่า มันมีงานบางอย่างอ่ะคือคลิปผมอัปโหลดไม่ได้เน็ตมันช้ามากผมต้องกลับไปทำอย่างนั้นแล้วก็เนื่องจากว่า มันมีโรงเรียนหนึ่งเนี่ย ต้องการให้ผมไปสร้างแรงบันดาลใจในวันที่9ซึ่ง มันเป็นระหว่างทางเลยที่ผมระหว่างทางไปจุดหมายของผมเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมมีเวลาว่างตั้งวันหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรเพราะ เข้าใจที่ผมบอกใช่ไหมผมก็เลยกลับบ้านดีกว่าไปทำงานด้วยผมก็ค่อยกลับมาใหม่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายสนุกแน่บอกให้